พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและคุณปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์กระทรวงเกษตรเขาชี้แจงเนื้อหาเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำแผนการบริหารจัดการน้ำและการขอความร่วมมือกระทรวงมหาดไทยแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์การใช้น้ำอย่างประหยัดขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติค่ะนำเสนอการบริหารจัดการน้ำการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะซึ่งงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติปรากฏว่าวันนี้มีนโยบายที่น่าสนใจอยู่นโยบายหนึ่งพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณบอกว่านโยบายการจัดสรรพื้นที่ป่าให้กับประชาชนที่ยากไร้ก่อนหน้านี้มีการหารือกับรัฐมนตรีเกษตรว่าเบื้องต้นจะมีการนำที่ดินจำนวนสามล้านไร่ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมมาดำเนินการคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการจัดสรรที่ดินก็จะต้องเป็นชาวบ้านทั่วไปที่ยากจน